สวัสดีนะผมฮะวันนี้นะเรามา test กันนะผมฮะลูกทีมของเราได้ standby ในส่วนของฉางถึงปูนนะผมฮะเป็นไงฮะคุณแม็กฮะ ได้เรื่องอยู่นะคุณภาคว่าไงฮะ ดีครับผมฮะต่อมานะคุณเพชรนะตอนนี้จะเริ่มแล้วนะผมฮะพร้อมไหมครับคุณภาคและทุกๆคนเรามาดูกันนะ1 2 ไป
และนี่ก็คือคืนก่อนวันที่รายการฉายแววของเราเนี่ยจะไปถ่ายทำผลงานของน้องๆค่ะแหมเห็นพวกเขาเนี่ยเตรียมตัวกันจนดึกดื่นขนาดนี้แพรชักอยากรู้แล้วสิคะว่าหนุ่มๆเขาเนี่ยสร้างสรรค์งานอะไรกันอยู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ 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 ทั้งไผ่ทั้งแม็ก ทั้งไว้ เป็นเจ้าของหุ่นยนต์ตัวนี้ก็ต้องรู้สิคะว่าหุ่นยนต์ตัวนี้มันอยู่ในไซต์ก่อสร้างด้วยมันไปทำอะไรในนั้นนะคะ
หุ่นยนต์ตัวนี้ก็ใช้สำหรับยกหินยกปูนที่จะไปช่วยเหลือคนงานนะครับ
ค่ะ
ในไซต์ก่อสร้าง ครับผม
อย่างนี้แสดงว่ามันเป็นหุ่นยนต์สร้างบ้านถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
อ้าวแล้วทำไมกลุ่มเราถึงเลือกที่ทำหุ่นยนต์สร้างบ้านล่ะคะ
อ๋อก็มันเริ่มจาก ตอนแรกนะครับมันเป็นชมรม robot ครับผม
ค่ะ
เสร็จแล้ว ในปีก่อนๆเนี่ยรุ่นพี่เขาได้ทำงานมีผลงานเยอะแยะพอมาถึงรุ่นผมเนี่ยผมก็เลยอยากที่จะมีผลงานเกิดขึ้นบ้างเงี้ยครับ
อือฮึ ค่ะ
ก็เลยไปหาโครงการสุดท้ายก็ได้โครงการ Home Builder Robot Contest 2013 ครับแล้วโครงการนี้มันเป็นโครงการใหม่ครับผม
อือฮึ
ส่วนใหญ่โครงการอื่นๆมันจะทำเป็นแบบ ยกลูกบอลยกอะไรพวกนี้ไม่มีเกี่ยวกับอุตสาหกรรมขึ้นมาแล้วครั้งนี้มันเป็นครั้งแรกก็เลย
ค่ะ
ทำขึ้นมาเลยครับผม
ก็คือเป็นการประกวดหาหุ่นยนต์สร้างบ้านโดยเฉพาะ
ใช่ครับผม
ครับผม
อ้าวและอะไรเป็นแรงบันดาลใจทำให้เราเข้าประกวดในโครงการนี้ล่ะคะอันนี้ถามแต่ละคนเลยดีกว่าเริ่มจากไว้ก่อน
ตอนนี้ก็อยู่ปี3ใช่ไหมก็เลยอยากจะสร้างสิ่ง คือแบบเป็นหนึ่งชิ้นที่เราจะเก็บไว้ว่ารุ่นเรามีการ ทำอย่างนี้ขึ้นมานะก็เลยหาเพื่อนๆรวมๆกันครับมาสนใจในรายการนี้
ค่ะ
ครับผม
อยากได้ประสบการณ์มากกว่าฮะอย่างตอนที่เราที่เริ่มทำอันนี้ครับก็จะมีการออกแบบอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดเราไปทำงานจริงแล้วเรา ยังไม่รู้ว่าเราจะต้องทำอะไรอย่างเงี้ยฮะเรามาทำส่วนนี้ครับผมเพื่อที่จะได้รู้ว่าต่อไปเนี่ยถ้าเราไปทำงานเนี่ยเราจะต้องเริ่มคิดจากอะไรก่อนเป็นอันดับแรกทำอะไรต่อ
ก็คือเราจะได้ประสบการณ์จากการลงมือทำจริงๆ
ใช่ครับผม
ครับ
ที่ไม่จำเป็นจะต้องไปหาตอนที่เราเรียนจบแล้วออกไปทำงานแต่เราเริ่มต้นจากตอนนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้ของแม็กและของไผ่ล่ะคะ
ครับ ก็อย่างแรกก็คือมีรุ่นพี่มาโพสต์นู่นโพสต์นี่มีผลงานเข้ามาเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะเห็นรุ่นพี่ทำได้ก็เลยคิดว่าตัวเราเองก็น่าจะต้องทำได้
ใช่ครับ
ก็เลยร่วมกันนะคะลงสมัครประกวดในโครงการนี้
ครับ
ใช่ครับ
มีชื่อทีมไหมคะ
มีครับผมชื่อ
มีครับ
ชื่อว่า
ว่าอายาลาสครับ
ไอยาลาสแปลว่าอะไรอะคะ
ก็คือเอาคำว่าศาลายาครับมาสลับกันก็จะได้เป็นอายาลาสครับผม
แสดงว่าไม่มีความหมาย
ไม่มีความหมายครับเป็นการเล่นคำเฉยๆครับเล่นคำคำว่าศาลายามาสลับปุ๊บกลายเป็นอายาลาสครับผม
แต่
มุมน้ำเงินนี่คือ อายาลาสโรโบนะครับอายาลาสโรโบมหาวิทยาลัยมหิดลนั่นเองนะครับ
เรามีทั้งหมดกี่คนคะ
มีทั้งหมด9คนครับผม
9คน
จริงๆ 9คนครับ
ครับ
และแต่ละคนมารวมตัวกันได้ยังไงอะคะ
ประมาณเดือนเมษาปีที่แล้วครับผมก็มีโครงการนี้จัดขึ้นมาผมก็รวมตัวกับไผ่แล้วก็โอ๊ตอีกคนนึงครับผม
ค่ะ ค่ะ
รวมตัวว่า เราจะทำหุ่นนะ อะไรเงี้ยครับก็เลยดูว่ากติกาเขาต้องทำยังไงต้องส่งอะไรไปก่อน
ใช่ครับทำหุ่น
อือฮึ
แล้วก็เลยกลายเป็นว่าเริ่มจากการทำแบบส่งไปก่อนก็จะมี
ค่ะ
ครับผม
ผมไผ่กับโอ๊ต3คนที่เขียนแบบส่งไปก่อนเสร็จแล้วปรากฏว่ามันผ่าน
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เลยให้ทุนมา 30,000 ที่จะมา
อือฮึ
สร้างของจริงขึ้นมาครับผมก็เลยเริ่มชวนเพื่อนๆขึ้นมาครับผมเพราะการสร้างของจริงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำยากขึ้นมาแล้วครับผม
ครับ
ก็เนี่ยก็ได้เพื่อนๆมาช่วย
และหลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ต้องเข้าสู่ขั้นตอนการประกวดของโครงการถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่
ข้อกำหนดของโครงการนี้เนี่ยมันคืออะไร
เริ่มจากการที่ เราต้องเอาหุ่นยนต์เนี่ยครับไปขนปูนมาให้ได้ก่อน ซึ่งมีน้ำหนัก 50 กิโลกรัม
ค่ะ
เสร็จปุ๊บเราขนได้ก็เอาไป เอาหินต่อครับหินและทราย
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราได้ครบ 3 อย่างแล้ว เอาไปวางณจุดที่กติกากำหนดก็คือการวางในตำแหน่งในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยครับห้ามเกินกรอบสี่เหลี่ยม ถ้าเกิดเราอยากได้โบนัสเพิ่มแล้วก็เอาถุงปูนเนี่ยจะต้องพิงกำแพงโดยที่มุมต้องเกิน 60 องศาครับผมจะได้คะแนนเพิ่มโบนัส
อืม
และถ้าเกิดอยากได้เพิ่มอีกก็คือเราต้องเอาใน1รอบเนี่ยต้องเอาทรายและหินรวมกันพร้อมก่อสร้างทันทีครับตรงนี้คือคะแนนได้โบนัสครับผม
อ๋อก็คือนอกจากเรื่องกติกาการแข่งขันแล้วเนี่ยก็จะมีโบนัสเพิ่มเติมให้เราสะสมด้วย
ใช่ครับให้เราสะสมด้วย
นี่คือการแข่งขันในหุ่นยนต์สร้างบ้านนั่นเองครับกับ Home Builder Robot Contest 2013 นะครับ
กรรมการเช็คได้เลย
คุณน้ำเงินนี่คือ ไอยาลาสโรโบนะครับไอยาลาสโรโบ
กรรมการ
มหาวิทยาลัยมหิดลนั่นเองนะครับ
ดูดีๆนะครับ ผู้เข้าแข่งขันอย่าเข้าไปในสนาม ให้เป็นโค้ชบอกได้ไม่เป็นไร เอาละครับหยิบปูนได้นะครับ วางแบบตั้งเอียงด้วยสำเร็จไหมเอาละตั้งดิ่งแล้วถูกต้องแล้ว โอเคโอเคได้ครับเกิน60นั้นได้อีกครับโอ้ยอาจารย์หมามืดมาเลยนะครับเนี่ย
เวลาเหลือประมาณ2นาทีครับไม่เกินนี้นะฮะเอาเร็วเลยครับฝั่งอายาลาสเป็นอย่างไรบ้าง
น้องระวังรองเท้าอย่าให้โดนอย่าให้โดน
อายาลาสกำลังจะยกนะฮะสำหรับ
ไม่โดนทราย
อันนี้น่าจะเป็นหินนะครับไม่รู้จะเก็บขึ้นได้หรือเปล่านะฮะตอนนี้ได้ไป3 ถุง
ไปเลยครับ
30 วินาทีสุดท้ายครับ
ได้ผมได้เอ้ยเร็วเว้ย
30 วินาทีสุดท้ายรีบๆหน่อยครับ
เดี๋ยวพี่ บอกพี่อย่าเร่งผมเลยครับ ผม
ไปดูนะฮะ
ระวังอย่าให้ล้ำระวัง
อายาลา
เร็วรีบวางเลยครับเร็วเร็วอีก20 15 วิ15 วิครับ
เร็วนิดนึงครับเร็วนิดนึงครับเอาเสียงปรบมือหน่อยเร็วนะฮะ
โอเค
สุดยอดเลยครับกับอายาลาสจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ
โอ้โห ได้เห็นบรรยากาศวันแข่งขันเนี่ยสนุกสนานขนาดนี้เลยนะคะ แพลนเนี่ยชักอยากเห็นแล้วล่ะค่ะว่าเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยจะทำงานยังไง วันนี้น้องๆเขาก็เลยจำลองสนามแข่งแล้วก็บังคับหุ่นยนต์ให้เราดูกันแบบใกล้ชิดเลยล่ะค่ะ
อันนี้จุดเริ่มต้นนะครับ ก็เราก็จะเดินตามเส้นไปครับ
ได้ครับเดินตามลายเส้นมาเพื่อที่จะไปเอาปูนก่อนครับผม
อันนี้ก็ต้องเล็งดีๆหน่อยครับ
ถอยนิดนึง ต้อง โอเค
ได้แล้ว
ถอยเลย ไปเลย
และตอนนี้เรากำลังจะไปไหนต่อคะ
ไปเก็บก้อนหินที่อยู่ในถังครับ
ครับ
อันนี้เราก็ถอยหลัง เพราะว่าอุปกรณ์ที่จะใช้ยกตัวถังนั้นอยู่ด้านหลังครับ
ขึ้นเดินหน้าหน่อย
เออเข้ามาใหม่
ถอยทางซ้ายอ่ะไม่พอ
ถอย เอาเข้าเอาลงก่อน
ลงก่อนลงก่อน
เอาลงเสร็จแล้วถอยเข้ามาถอยซ้ายหน่อย
ไม่ต้องเดินหน้าก่อนเลย
เออ
ได้ละ
เอาขึ้น
ยกเลย
เออไป
ไหวเอาเลย
ได้แล้วได้แล้ว
โอเค
โอ
พอ
้
เอาเลย
แล้วก็จะไปที่จุดสุดท้ายนะครับ ก็คือจุดที่ไปส่งให้กับคนงานก่อสร้างครับแล้วก็
ครับ
เฮ้ยถอย
จะมีโบนัสที่เขาจะให้นะครับ ก็คือ
ค่ะ
กลาง
ต้องตั้งตัวถุงให้ตั้งขึ้นนะครับ
ตั้งขึ้นให้มันพิง
ค่ะ
ให้พิงกำแพงไม่น้อยกว่า60องศาครับผม
กำแพงครับผม
นี่
โอเค
ทำได้แล้วค่ะเอาถุงปูนนะคะวางพิมพ์ผนังให้เกิน60องศาอย่าง
ใช่
ใช่ครับ
นี้ได้คะแนนเลยป่ะคะ
ได้ครับผม
ได้เลยครับ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วการประกวดของเรา
ยังครับผม
อ่ะ
ยังมีนี่อีกตัวครับ
อ๋อลืมมี
มี
หินดิค่ะ
มีหินครับผม
หินครับผม
มีหิน
ยังมีหินอีกตัวหนึ่ง
ส่วนตัวหินก็แค่ วางลงในโซนปกติทั่วไปครับ
ค่ะ
ลง โอเค มา
เย้เรียบร้อยได้คะแนนโบนัสแล้วนะคะอย่างนี้แสดงว่าเราก็เสร็จสิ้นการแข่งขันแล้วสามารถขนปูนได้แล้วก็สามารถขนหินได้
ใช่ครับผม
และตอนแข่งขันจริงๆเนี่ยเราก็ทำแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่การแข่งขันจริงนี่จะมีทั้งหมด3ปูนครับก็คือ
ค่ะ
เราถ้าเกิดเราภายใน1เกม10นาทีเนี่ยเราสามารถเก็บได้ครบ3ปูนปุ๊บพร้อมเก็บทรายได้อีก3ถังปุ๊บเราก็สามารถเพิ่มปูนและเพิ่มทรายเพื่อเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งได้ครับภายในเวลา10นาทีครับผม
อ๋อและอย่างนี้ตอนประกวดเราเก็บไปได้กี่ถุงปูนนะคะ
ทีมของผมเนี่ยเก็บไปได้3ถุงปูนกับ1ถุงทรายครับผม
ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะได้ไปทั้งหมดกี่คะแนนนะคะ
ใช่
5ครับผม
5 คะแนน
5 ครับผมแต่ที่1อยู่ที่แค่13เองครับผม
อือหือ
ห่างกันไม่มาก
ห่างกันไม่มากก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่พวกเขาลงแข่งขันด้วยนะคะและทำได้ขนาดนี้เนี่ยก็ถือว่าเก่งมากๆเลยเพราะว่าอันดับที่เราได้ก็คืออันดับที่
ใช่ใช่ครับ
9ครับผม
9 ครับ
จากกี่ทีมคะ
จาก 15ทีมครับ
จาก15ทีมเห็นไหมคะบอกแล้วว่าทีมนี้เขาไม่ธรรมดาจริงๆนะคะงั้นเดี๋ยวตอนนี้ได้เห็นแล้วนะคะว่าหุ่นยนต์ตัวนี้สามารถทำงานยังไงได้บ้างเดี๋ยวเราไปดูเบื้องหลังการทำงานดีกว่าว่าพวกเขาทำงานกันขนาดไหนค่ะ เมื่อกี้เราเกริ่นไปแล้วนะคะว่าน้องๆทีมนี้เนี่ยได้อันดับที่9นะคะจาก 15 ทีมที่เข้าแข่งขันซึ่งถือว่าเก่งมากๆเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกของพวกเขาแต่ยังไม่รู้เลยว่าพวกเขารู้สึกไงบ้าง
ก็รายการนี้เป็นรายการครั้งแรกก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันครับว่าเพราะว่าแต่ละคนแต่ละทีมเนี่ยมีแต่ทีมเก่งๆทั้งนั้นเลยอันดับ 1 2 3 ของประเทศมาแข่งรายการนี้ครับผมก็คือเราก็ดีใจแล้วว่าที่เราส่งแบบไปเนี่ยผ่านก็ได้เข้าแข่งจริงก็รู้สึกปลื้มใจนะครับว่าครั้งแรกของเราก็สำเร็จมาขั้นหนึ่งแล้วและทีนี้เรามาแข่งปุ๊บได้ที่9มาก็รู้สึกดีใจมากครับผมกับการแข่งครั้งแรกนี้ไม่ได้หวังเลยว่าจะขึ้นไปถึงที่9ขนาดนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่ามากกว่าสิ่งที่เราคาดหวังไว้
ใช่ครับ
ค่ะ
มากกว่าที่นั้น
แล้วของไผ่ล่ะคะ
ตอนแรกก็เหนื่อยนะ
เหนื่อยมาก
ในช่วงแบบพวกดีไซน์พวกอะไรเงี้ยครับหลังจากนั้นเริ่มผ่านเข้ารอบก็รู้สึกดีครับก็คือได้ทำงานกับเพื่อนเยอะๆแล้วก็เราได้สนุกกับงานออกมาเป็นผลงานที่เราสามารถเอาไปประกวดได้ครับ
แรกๆ
ค่ะแล้วของแม็กล่ะคะ
ครับผม ก็ดีครับผมแต่ว่าก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันครับผมเราเป็นมือใหม่กันทั้งหมดนะครับก็การที่จะสร้างหุ่นขึ้นมาได้หนึ่งตัวนี่หนัก
ค่ะ
เอาเรื่องอยู่นะ
สำหรับพวกเราครับฉะนั้นพอเราทำได้แล้วอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกแบบ เจ๋งเว้ยทำได้
มันคือความภูมิใจในตัวเองอย่างหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้เห็นบอกว่ามันยากตั้งแต่ขั้นตอนแรกในเรื่องของการออกแบบเลยอย่างนี้ขั้นตอนจริงๆในการทำงานมันเป็นยังไงคะ
เริ่มต้นเราเริ่มจากการออกแบบหุ่นก่อน
ใช่
ค่ะ
ก็คือลองวาดแบบจำลองมาแล้วก็ลองเอ๊ะเราจะยกปูนยังไงดียกด้วยการแรกก็เลยคิดด้วยการหนีบครับหนีบปูนมันขึ้นมาอย่างนี้แต่ถ้าเกิดการหนีบเนี่ยมันก็ต้องใช้แรงที่มากพอสมควรก็เลย
อือหือ ค่ะ
คิดกันไปว่าเอ๊ะจะเอาแบบไหนดีก็เลยคิดจนได้ถึงการเข้าไปเหมือนกับสอดแล้วก็ยกมันมาอย่างนี้ครับก็น่าจะง่ายกว่าครับ
และหลังจากนั้นได้บทสรุปปุ๊บยังไงต่อคะ
ครับ
คราวนี้ก็เป็นเรื่องของการแกะแบบครับก็คือดูว่า ไอ้แบบที่เราเขียนขึ้นมาเนี่ย
มัน
ต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างต้องใช้ชิ้นส่วนไหนบ้าง
ค่ะ
แล้วในชิ้นส่วนนั้นในท้องตลาดมีหรือเปล่าอย่างพวกนี้ครับก็เป็นพวก
พวกเฟืองพวกอะไรครับ
ที่เราหาซื้อไม่ได้แต่ว่าเราจำเป็น
ต้องใช้
ต้องทำเองอะฮะต้องทำเองขึ้นมาก็จะได้เพื่อนๆอีกส่วนหนึ่งเนี่ยมาทำพวกเพลาพวกนี้
ใช้ก็คือ
อือหือ
ครับผมทำขึ้นมา
ครับ
ใช่ครับผมแล้วก็มารวมๆกันประกอบ
ก็แสดงว่ามีการแบ่งหน้าที่อย่างชัดเจนว่าแต่ละคนรับผิดชอบในส่วนไหนและอย่างนี้แต่ละคนมีการแบ่งหน้าที่ยังไงบ้างอะคะ
ผมกับโอ๊ต
ค่ะ
ก็จะเป็นพวก ระบบไฟครับระบบไฟก็จะมีพวกเดินสายไฟ
ค่ะ
พวกเกี่ยวกับมอเตอร์ระบบต่อไปก็เป็น control ก็จะเป็นมีเพชรคนเดียว
ค่ะ
ก็จะเป็นพวกบอร์ดพวกควบคุมด้านในแล้วก็ตัว
อือฮึ ก็คือด้านนี้
ใช่ครับ
ใช่ครับบอร์ด
นี่
เนี่ยครับตัวบอร์ดพวกนี้สองอันครับ
ด้านใน
ค่ะ
แล้วก็มีตัว
controller ครับ
คันบังคับใช่ครับ
บังคับ
ก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนของด้าน mechanic ครับพวกเครื่องกลกลไกต่างๆพวกนี้ครับก็เราก็จะมีที่เหลือก็จะมีไว้มีแม็กมีพี มีนัทแล้วก็มีภาคมีภูมิครับผมในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่โครงสร้างทั้งหมดตรงนี้ครับแล้วตั้งแต่การที่เริ่มเราก็สั่งของก็คือไอ้ตรงโครงตรงอลูมิเนียมตรงนี้คือเราจะสั่งมาครับผม
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนที่เหลือพวกเหล็กเพลาพวกนี้ก็คือเราก็แบ่งกันไปตัดแล้วก็มานั่งวัดกันว่าโอเคไหมได้ไหม มาเชื่อมก็คือเป็นพวกเฟืองพวกนี้ครับก็คือเกิดการเชื่อมหมดเลย
อือฮึ
โซ่พวกนี้ก็ไปหาของมาใส่ให้เรียบร้อยครับผม
ทุกคนเนี่ยมีหน้าที่เฉพาะตัวอยู่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทำหน้าที่ของตัวเองแล้วก็มารวบรวมการประกอบร่างเป็นหุ่นตัวนี้
ใช่ครับ
ใช่
แล้วอย่างนี้สิ่งที่หุ่นยนต์ของเราทำได้มีอะไรบ้างอะคะถ้าสมมติให้แจกแจงเพราะเมื่อกี้เราเห็นแล้วล่ะว่าทำอะไรได้บ้างยกปูนได้ยกหินได้แต่ความสามารถจริงๆของมันมีอะไรบ้างคะ
อย่างที่เห็นนะครับของเราเนี่ยยกได้ทั้งปูนได้ทั้งทรายหรือหินนะครับซึ่งเมื่อตอนเราไปแข่งเนี่ยเรามองดูทีมอื่นเนี่ยบางทีมเขายกได้แค่ปูนอย่างเดียวหรือบางทีมยกได้แค่ทรายอย่างเดียวได้ทีละอย่างของเราเนี่ยได้ทีเดียว2อย่างฉะนั้นหุ่นของเราเนี่ยเลยออกแบบมาที่สามารถรับน้ำหนักได้เยอะครับผมก็อย่างปูนเนี่ย50 โลแล้ว
ค่ะ
ทรายหรือหินอีก20 โลแล้วฉะนั้น
ใช่
น้ำหนักแค่ของพวกนี้คือ70 โลนี่แค่ยังไม่รวมหุ่นนะครับ
ค่ะ
ครับผมฉะนั้นหุ่นตัวนี้รับน้ำหนักได้เยอะ
จากการที่ไปแข่งก็คือดูทีมอื่นบางทีมก็จะแบบวิ่งช้าๆไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าหุ่นเราก็วิ่งเร็ววิ่งเร็วเหมือนกันครับ
แล้วก็จะมีในส่วนของแบตที่เราใช้นี่ครับก็คือวันแข่งที่เราไปใช้เนี่ยแบตแทบจะไม่ต้องชาร์จมากเลยครับประหยัดแบตพอสมควรครับผมเพราะว่าใช้กลไกแค่ในการขับมอเตอร์ ก็คือแบตจะนิดเดียวประหยัดแบตมากครับผม
นี่คือจุดเด่นของหุ่นยนต์ของเรานะคะแต่ณตอนที่แข่งขันแพรเชื่อว่าการออกแบบกับการใช้จริงมันต้องเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น มีไหมคะ
มีครับผมเช่นเราออกแบบเนี่ยครับเป็นตั้งฉากจริงๆเนี่ยครับก็คือส่วนด้านล่างตรงนี้ครับก็คือไอ้ตรงแง่งตรงนี้ครับ
เนี่ยตัว L เนี่ย
ค่ะ
คือเราเขียนในแบบเนี่ยมันฉากจริงครับผมแต่เวลาเราทำจริงเนี่ยเราต้องเอาเหล็กเส้นยาวๆเนี่ยมาตัดเสร็จปุ๊บก็มานั่งเชื่อมให้มันฉากคือมันยากที่เชื่อมให้มันฉากจริงๆเนี่ยมันยาก
อือฮึ ค่ะ
ครับผมแล้วก็มีในส่วนของ พวก อุปกรณ์ต่างๆพวกไอ้นี่ครับพวกเพลาพวกนี้ครับคือไซส์เพลากับแบริ่งเนี่ยครับออกแบบมาคือเราออกแบบให้มันฟรีสไตล์ในคอมพิวเตอร์มันออกแบบได้ครับแต่พอในตลาดจริงๆเนี่ยเขาจะมีไซส์ที่เป็นมาตรฐานของเขา
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งไซส์เนี่ยก็เอาก็ไม่ตรงกันอีกเพราะว่าเราทดสอบมาแล้วว่าไซส์เนี่ยมันรับแรงได้พอดีเราก็ต้องมานั่งวาดใหม่แล้วลองทีว่าใช้ได้หรือเปล่านี่ครับ
ด้วยความที่เรายังเป็นมือใหม่อยู่นะครับ
ใช่
ฉะนั้น บางสิ่งที่เราออกแบบมาอย่างเงี้ยครับมันไม่สามารถทำได้อย่างเงี้ยครับทำให้เราต้องเปลี่ยนแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆทำให้
อือฮึ
ทำได้ยากครับผมมันคือข้อจำกัดของเราบางอย่างอย่างข้างหลังเนี่ยครับผมคือเขากำหนดมาว่าหุ่นเราต้องมีขนาด1
ค่ะ
เมตร
1 เมตรคูณ1 เมตร
ฉะนั้นเนี่ยข้างหลังเราเลยสั้นมากครับผม
ค่ะ
ทำให้การออกแบบเนี่ยที่จะทำกล่องเนี่ยมันยากครับผม
หมายถึงว่าในเรื่องของการแบกกล่องอะไรเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับผม มันเข้าไปเกี่ยวได้ยาก
อ๋อ นั่นคือข้อจำกัดแล้วก็ปัญหาในเรื่องการทำงานถูกไหมคะแต่ตอนใช้จริงตอนไปเข้าสู่สนามจริงๆมันมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดตอนที่เราแข่งขันด้วยไหมคะ
ใช่ ปัญหา ใช่ครับผม
มีครับผม
มีครับ
ระบบไฟนะก็คือ
ระบบไฟครับระบบไฟ
ด้วยความที่ในห้องที่เขาจัดแข่งขันเนี้ยมันเป็นปูนใช่ไหมปูนฉะนั้นพวกเศษปูนผงอะไรพวกนี้มันเยอะครับผมมัน
ฟุ้ง
ค่ะ
เลยเข้าไปช็อตในวงจรข้างใน
อ้าวแล้วอย่างนี้เราแก้ไขยังไงอะคะ
ก็เนี่ยครับได้พี่ไผ่เราไปช่วย
เนี่ย แก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยความรวดเร็วครับผม
ใช่ครับ
ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นคะไผ่
ก็มีฝุ่นเข้าไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นสายไฟเส้นเล็ก
ค่ะ
เหมือนมันเกิดความร้อนขึ้นนะครับก็คือไม่มีการระบายอากาศในตอนแรกๆมันก็
อือฮึ
ขาดอะไรประมาณนี้ครับมันก็ทำให้หุ่นไม่สามารถวิ่งต่อได้ครับ
และพอเจอปัญหาณตอนนั้นเรามีวิธีการรับมือยังไงบ้างอะคะ
จะเรียก retry ก็คือให้เรามาจุดเริ่มต้นใหม่แล้วก็ซ่อมณตอนนั้นเลย
ปัญหาเกิดปุ๊บก็จะรีบแก้ไขด้วย
ใช่
ใช่
การเช็คทีละจุดถูกไหมคะ
ใช่ครับ
เช็คได้เสร็จปุ๊บก็แก้ปัญหาแล้วก็กลับลงการแข่งขันอีกรอบนึง
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
อันนี้คือวิธีการแก้ปัญหาของพวกเขานั่นเองนะคะแต่พวกเขาเองสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากโครงการนี้คืออะไรต้องถามทีละคนละค่ะ
ก็คือจากการที่เราเป็นทีมใหม่นะครับเพิ่งมาทำครั้งแรกเนี้ยแล้วตอนเราไปแข่งเนี่ยเราได้ไปเห็นหุ่นที่เป็นของทีมที่เขาแบบเคยชนะระดับประเทศมาหลายๆรายการทีมนี้ชนะรายการหนึ่งทีมนี้ชนะรายการหนึ่งเงี้ยครับเราไปดูแบบเขาเนี่ยบางทีมอาจจะไอ้นี่คิดแปลกคิดไม่เหมือนคนอื่น อย่างเงี้ยครับผมก็ได้ดูหลายๆความคิดหลายๆแนวแล้วเพื่อที่พอเราปีต่อๆไปเนี่ยเราไปบอกน้องเนี่ยมันมีความคิดอย่างนี้อยู่นะมันทำอย่างนี้ได้ด้วยนะทำอย่างนั้นได้ด้วยอย่างเงี้ยครับผม
ก็คือถือว่าเราได้เรียนรู้แล้วก็ได้รับความรู้เพิ่มเติมจากทีมอื่นๆด้วย
ใช่ครับผม
แล้วของไผ่ล่ะคะ
การมาทำหุ่นตัวนี้ก็คือได้แรงบันดาลใจมาจากรุ่นพี่เลยครับ
อือฮึ
ก็คือเห็นรุ่นพี่ทำนู่นทำนี่มีผลงานออกมานะครับผมก็เลยแบบอยากทำเสร็จแล้วก็ อยากเป็นแรงบันดาลใจให้รุ่นน้องรุ่นต่อๆไปครับให้มาสนใจในการทำหุ่นหรือว่าการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยครับ
สิ่งที่อยู่ในห้องเรียนก็คือเป็นความรู้เป็นทฤษฎีแต่สิ่งที่เราทำเนี่ยคือสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่จับต้องได้จริงเป็นสิ่งที่เราปฏิบัติได้เราสร้างขึ้นมานี่ครับ
อือฮึ
ก็คือเอาความรู้จากทฤษฎีมาลอง apply ว่าในสิ่งที่ปฏิบัติเนี่ยเป็นยังไงก็คือผลออกมาก็คือเป็นหุ่นยนต์ตัวนี้เองครับ
และนี่คือสิ่งที่พวกเขาได้เรียนรู้กันนะคะเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยสามารถคว้ารางวัลอันดับ 9 ในการแข่งขันมาแล้วคิดว่าเราจะนำหุ่นยนต์ตัวนี้ไปต่อยอดอะไรได้อีกคะ
หุ่นยนต์ตัวนี้ก็มันเป็นรายการนี้มันเป็นรายการแรกใช่ไหมครับก็คือในปีนี้ก็น่าจะมีอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะส่งต่อหุ่นยนต์ตัวนี้ให้กับรุ่นน้องไปพัฒนาไปดัดแปลงให้มันเข้ากับคอนเซ็ปต์ปีนี้ครับผม
ค่ะ นี่คือการต่อยอดของโครงการนี้นะคะแต่ว่าอนาคตของพวกเขาทั้ง3คนเนี่ยจะก้าวไปทางไหนต้องมาถามละค่ะเริ่มจากแม็กเลยดีกว่า มองตัวเองในอนาคตยังไงคะ
พอเรียนจบเนี่ยผมก็ต้องไปเข้าเป็น วิศวกรในโรงงานใช่ไหมครับการที่เราได้เริ่มต้นจากไอ้หุ่นแบบนี้ครับเราก็จะได้รู้ว่าวิศวกรในโรงงานเราต้องออกแบบยังไง
ค่ะ
เราต้องคำนวณยังไงเราต้องไปหาของยังไงเริ่มประกอบยังไง เราจะได้เริ่มการวางแผนขึ้นมา
นี่คืออนาคตแล้วก็เป้าหมายของแม็กนะคะแล้วไผ่ล่ะคะ
ครับผม
ผมก็อยากทำงานแบบพวกโรงงานมากกว่าครับเป็นแบบพวกควบคุมระบบในโรงไฟฟ้าหรือว่าในโรงงานอุตสาหกรรม
อือฮึค่ะแล้วไว้ล่ะคะ
ผมวางแผนว่าจะศึกษาต่อครับผมว่าในเรื่องของที่เราเรียนมาในทฤษฎีเนี่ยว่าถ้าเกิดเราเรียนลึกลงไปอีกเนี่ยว่ามันจะเอามาดัดแปลงใช้กับของจริงได้หรือไม่เอามาพัฒนาเพิ่มเติมได้ไหมก็คือถ้าเกิดเรามีความรู้ส่วนนี้เราก็สามารถมาบอกน้องได้ว่าเรามันมีต้องควรทำแบบนี้นะทำจะให้ หุ่นยนต์จะได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมครับผมก็คือใช้ความรู้ เด็กเพิ่มมากขึ้นครับในการศึกษาต่อครับ
และหลังจากที่เราได้คุยกับน้องๆนะคะคุณผู้ชมเห็นเหมือนกับแพรใช่ไหมคะว่าสิ่งที่พวกเขาต้องการเนี่ยไม่ใช่เรื่องของชัยชนะค่ะแต่มันคือเรื่องของประสบการณ์ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มีค่ามากและถ้าคุณอยากได้คำว่าประสบการณ์มันหาซื้อที่ไหนไม่ได้ค่ะนอกจากคุณจะลงมือทำด้วยตัวเองวันนี้ต้องขอบคุณน้องๆทั้ง3คนด้วยนะคะที่มาพูดคุยแล้วก็ส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนที่ชมรายการเราอยู่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับโครงการดีๆนะคะที่เรานำมาฉายแววให้ได้รู้จักกันยังไม่หมดค่ะครั้งหน้าต้องมาติดตามกันดูนะคะว่าแพรจะมีอะไรดีๆมาฝากในรายการฉายแววของเราหรือเปล่าก่อนจากกันไปต้องขอขอบคุณนะคะคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำให้กับพวกเราค่ะวันนี้ต้องไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ